พระบาทสมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักใจแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรติกาลเทิน His Majesty King มหาวชิราลงกรณ์พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว is graciously devout to offer food to monks, administrators, lecturers, staff and the students of Mahachulalongkorn Raja Vidyalaya University. Lamsai Sub-District, Wang Noi District, Phra Nakhon Si Ayutthaya Province. From the twenty-first November two thousand twenty-one up to the present, humbly rejoice in the royal merit with the grateful feeling in the incomparable royal grace, and humbly wish Majesty the King's a great protection of the Triple Gem and uncountable force of arms. May His Majesty the Kings ever prosper with the four glorious blessings, be esteemed and revered for the kingdom of Thailand. Long live His Majesty the King. วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพ ที่มีจิตศรัทธาได้ มาถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์บนหอฉันในนี้โดยเสด็จพระราชกุศลสี่คณะด้วยกัน คณะที่หนึ่งก็คือพระด็อกเตอร์พระครูศรีสิทธิบัณฑิตผู้อำนวยการสำนักทะเบียนและวัดผลเจ้าวาดวัดดีดวด และคุณยายชุติมาบุญมาก วันนี้มาทำบุญคล้ายวันเกิดคุณยายชุติมาบุญมากยี่สิบหกมกราคม บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหาร ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท คณะที่สองนางสาวปิ่นสุพันธ์จงโชติชัชวาล วันนี้มาทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลนะโดยหน้าที่สายบุญของพระครูด็อกเตอร์พระครูศรีสิทธิบัณฑิต เช่นเดียวกันนะบริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหาร เดือนทุกเดือนนะเดือนละ หนึ่งพัน บาท คณะที่สามคุณแม่เกลี้ยงคุณณ รงค์ นิวรณ์พร้อมด้วยครอบครัว วันนี้บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหาร หนึ่งพันหนึ่ง ร้อย บาทพร้อมกันนั้นก็นำภัตตาหาร มาถวายพระสงฆ์ประกอบด้วยแกงส้มยำมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงจำนวนหกสิบกล่องขนมกล้วยและกระยาศาสตร์ คณะที่สี่ซึ่งจะมาถวายอยู่ทุกวันก็คือคุณแม่ผ่องศรีนางพัฒนศรีนางสาวโชติสาชัยยันบูรณ์ พลเรือตรีหญิงสุชาวดีจาตุวัฒน์และพระสิริชัยพัฒโก บริจาคปัจจัย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตลอดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Today, apart from the loving kindness and compassion of King Rama the Tenth, we have four group of disciples who come to give a contribution to the fund, starting by King Rama the Tenth. The first group is Doctor Phra Khru Si Siddhi Bandit, the directors of um, the directors of Registrar, Registration and Evaluation, uh, the abbot and abbot of Wat Di Duat, along with <coughs> คุณยายจุติมา บุญมาก today on the special occasion uh, of the birthday of uh, Miss Sichutima Bunmag donate five thousand one hundred twenty-five baht. The second group is the group of Miss Pin Suwan Chong Chot Chechawan, uh, donate one thousand baht. The third group is คุณแม่เกลี้ยงคุณณรงค์นิวรณ์ along with her uh, family have brought Mandika of the lunch to us and also donate one thousand one hundred baht. The first group is คุณแม่ผ่องศรี Miss ศรีพัฒนศรี Miss โชติสาชัยบุรี and สุชาวดีจาตุวัฒน์ and President Yapatoko donate fifteen thousand baht to other month of January two thousand twenty-four. From now on, concentrate our, our mind to get the blessing to the name of in Pali language together. เอาเดี๋ยวรับพรนะรับพรจากพระสงฆ์เป็นภาษาบาลีพระสงฆ์จะให้พร กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลตั้งจิตปรารถนาและ และพรจากพระสงฆ์เพื่อความเจริญรุ่งเรืองเป็นสุขสืบต่อไป ยะถาวาริวาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังกิปเมวะสมิจตุ สพเพภูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวันจันโตสัมปะโรโควินันสัตุมา
เต
ภวันตวันตรายโยสุขินเพียงกายโย
โก
ภวันสัมเพียนติโยวิวันจันโตสัม
ปะโรโค
วินันสัตุมาเตภวันตวันตรายโย
สุขิ
เพียงกายโยโกภวะอภิวาทนาเสียเลน
สเน
จังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรม
มา
วันทันติอายุวันโนสุขัง อาลังโส อันตลานโตตุเก
โต
วิรุณโหพุทธศาสเน อารมณ์
โก
สุขิโต โหหิสาสะเปหิยานติปิโส อัน
ตลาโต สุขิโต
วิรุณโหพุทธศาสเน อารโก สุขิ
โต
โหหิสาสะเปหิยานติปิโส อันตลาน
โต
สุขิโต วิรุณโห พุทธศาสเน
อโร
โก สุขิโต โหหิสาสะเปหิ
ยา
ติปิภวันตุ
สัพ
พมังคลังรากันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส
ติ
ภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรากัน
โตสัพ
ปเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ภวันตุสัพ
มังคลังรา
คันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสตาโสติ ภาวันตุเต